ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ มีคนถามครูมาเยอะเลยนะคะว่าสมุนไพรรักษาโรคได้จริงเหรอนะคะ โอ้ยนะคะ ก็เอาอย่างนี้ค่ะ จะบอกว่าทุกคนคะสมุนไพรนะคะ หรือว่าพืชหรือว่าที่หลายๆคนรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะนำไปเป็นการรักษาสำหรับแพทย์ทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมุนไพรจำแนกออกเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์นะคะ สมุนไพรที่มีฤทธิ์ทางยา สมุนไพรที่มีฤทธิ์ในการต้านพิษ สมุนไพรมีฤทธิ์ในเรื่องของโอ้ยเยอะแยะมากมายนะคะอ่ะทีนี้มาตอบคำถามตรงๆเลยดีกว่าว่า สมุนไพร รักษาโรคได้จริงเหรอนะคะ ตอนนี้ทางการแพทย์นะคะได้นำสมุนไพรไปเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะสำหรับการรักษาแต่ว่าสมุนไพรนั้นก็ต้องเป็นสมุนไพรนะคะที่ขึ้นทะเบียนในการรักษา แต่ถ้าเป็นสมุนไพรทั่วๆไปนะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรในเรื่องของการบำรุงนะคะ การดูแลนะคะ จำแนกออกเป็นประเภทเลยค่ะว่าสมุนไพรบางจำพวกบำรุงนะ บางจำพวกดูแลนะ บางจำพวกรักษานะ อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนคะ ถ้าคุณนะคะต้องการสมุนไพรในการรักษาจริงๆนะคะ คุณสามารถ search หานะคะ หรือคุณสามารถหาข้อมูลนะคะว่าสมุนไพรอะไรรักษาได้ทำไมถึงรักษาได้ เพราะเขามีฤทธิ์นั่นเองนะคะ สมุนไพรเขาจะมีฤทธิ์นะคะ ของแต่ละตัวบางตัวเป็นฤทธิ์เย็นบางตัวเป็นฤทธิ์ร้อนบางตัวเป็นฤทธิ์ที่ช่วยในการบำรุงช่วยในการปรับธาตุอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะการที่เราจะนำสมุนไพรมารักษาโรคนะคะ ก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรู้และที่สำคัญที่สุดนะคะ ตัวเราเองนะคะ จะต้องค้นหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะนำอะไรลงไปเพื่อดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การรักษาโรคหรือว่าการ กินเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็ นี่คือคำตอบค่ะนะคะ นั่นแสดงว่าสรุปแบบสั้นๆเลยนะคะ สมุนไพรก็คือมีฤทธิ์ในการรักษาด้วยนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าได้ขึ้นทะเบียนหรือยังนะคะ ขึ้นทะเบียนอย.หรือยัง ขึ้นทะเบียนเป็นยาหรือยัง ขึ้นทะเบียนตำรับหรือยังอะไรอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ แต่สมุนไพรที่กินเพื่อความบันเทิงก็มีค่ะ กินเพราะอยากขาว กินเพราะ อะไรดีล่ะ อยาก นอนหลับอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าเขาไม่อาจจะไม่ได้ขึ้นทะเบียนในเรื่องของการรักษา เพราะฉะนั้นทุกคนคะสมุนไพรมีจำแนกประเภทนะคะ เพราะฉะนั้นจะกินอะไรลงไปหรือจะใช้สมุนไพรต้องศึกษาให้ดีที่สำคัญที่สุดถ้าให้ดีที่สุดมีมาตรฐานรับรอง มีผู้รู้มีผู้เชี่ยวชาญ